สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนไม่ค่อยมีใครอยากออกจากบ้านช่วงนี้แน่ๆครับ แค่เดินออกจากบ้านนะไม่กี่ก้าวก็เหงื่อชุ่มกันแล้วครับ ถึงแม้ว่าแดดจะมีปัญหากับเราอย่างไรก็ตาม ยังมีน้องหมาบางสายพันธุ์ครับที่มีความสามารถในการปรับตัวอดทนต่อสภาพอากาศได้ดี ที่สำคัญนะมีความน่ารักน่าเลี้ยงอยู่ไม่น้อยเลยครับ และวันนี้ทางช่องเราจะพาพบกับห้าสายพันธุ์สุนัขยอดนิยม ดูแลง่ายแถมยังทนความร้อนได้ดีครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลย สายพันธุ์ที่หนึ่งก็คือเจ้าพุดเดิ้ลเจ้าเดิมครับ น้องหมาสายพันธุ์เล็กขนปุยดูแลง่าย แถมยังมีข้อดีอีกอย่างตรงที่มีกลิ่นตัวไม่แรงเลยครับ เหมาะสำหรับคนรักน้องหมาที่กำลังมองหาคู่หูอย่างยิ่ง นอกจากนี้เจ้าพุดเดิ้ลยังเป็นสุนัขที่สามารถรับคำสั่งได้อย่างยอดเยี่ยม ฉลาดและกระตือรือร้น จะสั่งหรือว่าฝึกให้ทำอะไรก็ง่ายครับ เพียงแต่ว่าการดูแลเจ้าพุดเดิ้ลให้ดี ก็มีข้อแม้บางอย่าง เพราะสายพันธุ์จำเป็นต้องได้รับการดูแลเส้นขนเป็นพิเศษครับ หากขนของเขาถูกปล่อยให้ยาว ด้วยความที่เป็นสุนัขขนฟูคล้ายกับขนแกะ หากปล่อยไว้อาจจะทำให้เกิดสังกะตังได้ครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ นอกจากนี้ปัญหาสุขภาพของเจ้าพุดเดิ้ลก็ไม่ได้เป็นปัญหาของผู้เลี้ยงแต่อย่างใดครับ เพราะสามารถดูแลด้วยการให้อาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ทั้งเรื่องสารอาหาร แร่ธาตุ สมดุลของปริมาณ และพลังงานที่เขาได้รับครับ รวมถึงหมั่นพาเขานั้นไปออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรง รวมไปถึงช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสุนัขทุกตัวครับ สอง มอลทีส มอลทีส เป็นสุนัขที่มีความร่าเริง แจ่มใส มีความเรียบร้อย เชื่อฟังคำสั่ง สุภาพและก็เป็นมิตรกับคนทั่วไปครับ และด้วยความที่เจ้ามอลทีสเองก็มักจะชอบถูกกอด ถูกอุ้มด้วยแล้วเนี่ย จึงยิ่งไม่น่าแปลกใจเลยครับ หากเจ้ามอลทีสกลายเป็นสุนัขตัวโปรดของใครหลายๆคน แต่ด้วยนิสัยของเขานี่แหละ ที่มักจะก่อความวุ่นวายหรือว่าสร้างปัญหาได้ เพราะด้วยความที่มอลทีสเป็นสุนัขที่รักเจ้าของสุดๆ มันจะมีนิสัยชอบเอาอกเอาใจเจ้าของ และรักเจ้าของมากๆ ปกป้องเจ้าของ หรืออาณาเขตของเขาเสมอครับ ดังนั้นอาการหึงแรงกับสุนัขด้วยกันเอง อาจจะรุนแรงเกินเหตุ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับ นอกจากนี้เจ้ามอลทีสยังมีดีอยู่อีกหลายเรื่อง ส่วนเรื่องของกล้าหาญและความฉลาดไม่ได้เป็นรองพันธุ์ไหนๆเลยครับ แม้มอลทีสมีขนที่ยาว สวย ดูเหมือนจะดูแลยาก แต่เจ้าของสามารถตัดเล็มขนของเขาให้สั้นลง เพื่อให้ดูแลรักษาง่ายขึ้น แต่มีข้อแม้ว่าถึงจะตัดเล็มขนอย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ควรต้องหมั่นแปรงขนเป็นประจำครับ ไม่เช่นนั้นขนอาจจะพันกันได้ ส่วนเรื่องการรักษาความสะอาด พาเขาไปอาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง พร้อมทั้งเป่าขนให้แห้งเพื่อสุขภาพผิวและขนของเขาให้อยู่ในสภาพที่ดีก็เพียงพอแล้วครับ สาม บีเกิ้ล ข้อดีของสุนัขพันธุ์นี้นอกจากจะน่ารักแล้ว ยังเป็นสุนัขที่สามารถเข้ากับคน โดยเฉพาะกับเด็กๆได้เป็นอย่างดีด้วย โดยความที่เขานั้นไม่ได้มีลักษณะนิสัยที่ดุร้าย ไม่มีความก้าวร้าว แล้วก็บวกกับความที่เขานั้นเป็นสุนัขที่ร่าเริง ไม่ขี้อาย และก็มีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่จนเกินไป จึงทำให้เจ้าบีเกิลนั้นเป็นที่รัก แล้วก็นิยมแก่ผู้คนมากมายครับ แต่ที่แน่นอนว่าหากคิดจะเลี้ยงเขาไว้ก็ไม่ควรจะปล่อยเขา หรือว่าทิ้งเขานั้นไว้อย่างโดดเดี่ยวครับเพราะจะส่งผลให้เกิดความเบื่อและเครียดได้ ซึ่งจะทำให้เขานั้นแสดงออกโดยการเห่า หอน หรือแม้กระทั่งหาทางขุดดินเพื่อพยายามหาทางหนีออกไปให้ได้ครับ ส่วนในเรื่องความสะอาดนั้น เนื่องจากบีเกิลเป็นสุนัขที่มีขนสั้น มีสีเข้ม ดังนั้นการทำความสะอาดให้แก่เขาจึงไม่ใช่เรื่องยากครับ การดูแลทำความสะอาดเขาเพียงแค่อาบน้ำให้อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าถ้าไม่สกปรกจากกิจกรรมนอกบ้านมากมายอะไร ก็ใช้แค่ผ้าชุบน้ำก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับหลังจากอาบน้ำหรือว่าเช็ดตัวแล้ว จัดการเขาให้แห้ง ในขณะเดียวกันจะทำการแปรงขนเขาไปด้วยก็ยิ่งดีขึ้นครับ แปรงขนให้เขานั้นประจำทุก สามถึงสี่ วัน เพื่อกำจัดขนที่ตายแล้ว จะช่วยให้เพิ่มความเงางาม และความแข็งแรงแก่เส้นขนของเขาอีกด้วยครับ สี่ บอสตัน เทอร์เรีย เป็นสายพันธุ์น้องหมาที่เลี้ยงไม่ยากครับ สามารถอยู่ได้ในพื้นที่แคบอย่างเช่น อพาร์ตเมนต์ คอนโด พาไปเที่ยวไหนมาไหนสะดวก ส่วนเรื่องการรักษาความสะอาดนั้นก็ทำได้ไม่ยากเช่นกัน เรียกได้ว่าทำให้เจ้าของนั้นสะดวกจนลืมปัญหากลิ่นตัวไปได้เลยครับ เพราะด้วยความที่เขานั้นมีขนที่เรียบ สั้น และดูแลทำความสะอาดง่าย แม้จะมีขนร่วงเล็กน้อย แต่เพื่อเป็นการช่วยเขา เจ้าของควรหมั่นแปรงขนให้เขานั้นเป็นประจำ สำหรับสายพันธุ์นี้มีข้อควรระวังอยู่บ้างครับ ก็คือการอาบน้ำของเขาไม่ควรอาบน้ำเกินเดือนละสองครั้ง เพราะการที่อาบน้ำบ่อยๆ จะส่งผลให้ผิวแห้ง ส่วนเรื่องการดูแล จุดที่สำคัญก็คือบริเวณรอบใบหน้า ดวงตา หูควรดูแลเป็นพิเศษครับ เพื่อลดอาการอักเสบและก็ติดเชื้อนั่นเอง ในส่วนลักษณะนิสัยของสุนัขพันธุ์นี้ เนื่องจากเป็นสุนัขที่ชอบอยู่เงียบๆ สงบๆ ไม่วุ่นวายนัก ดังนั้นใครที่ชอบอยู่คนเดียว เงียบๆ ชิลๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนัก ก็เหมาะมากๆครับกับสุนัขสายพันธุ์นี้ เพราะด้วยนิสัยพื้นฐานของบอสตัน เทอร์เรีย ไม่จำเป็นต้องคอยดูแล และก็คอยประคบประหงมเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออย่าใช้ความรุนแรงกับเขาครับ เพราะเป็นสุนัขที่อ่อนไหวง่าย ไวต่อความรู้สึก และชอบอยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัว และด้วยความที่เป็นสายพันธุ์ที่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ได้มีความกระตือรือร้นมากเท่าไหร่ ทำให้เจ้าของนั้นควรใส่ใจเรื่องรายละเอียดครับ และระมัดระวังเรื่องอาหารเป็นพิเศษ เพราะการเผาผลาญในร่างกายของเขานั้นไม่ค่อยสูงเท่ากับสุนัขชนิดอื่น การได้รับอาหารมากเกินไปอาจจะทำให้เขานั้นอ้วนได้ครับ ห้า ปอมเมอเรเนียน เจ้าสุนัขตัวเล็ก สุนัขขนฟูยอดนิยม มีทั้งความฉลาด ขี้เล่น ชอบเล่นกับคน มีไหวพริบที่ยอดเยี่ยม ที่สำคัญความน่ารักของเขานั้นนับว่าเป็นสุนัขอันดับต้นเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าจะจับเขาแต่งตัว ตัดขนอย่างไร ทรงไหน แบบไหนก็ดูน่ารักไปหมดครับ ซึ่งลักษณะของสุนัขปอมเมอเรเนียนนั้น ที่เห็นโดยทั่วไปก็จะมีลักษณะขนฟูๆ มีสีน้ำตาลเข้ม หรือสีน้ำตาลอ่อน สีแดง สีส้ม สีขาว สีดำ และก็มีสีแซมกันอยู่สองสีครับ จะเห็นได้ชัดว่าเจ้าปอมเมอเรเนียนมีสีสันหลากหลายมากมาย เพราะทาง เอ เค ซี ได้มีการระบุสีขนของปอมไว้ถึง ยี่สิบสาม สีเลยทีเดียว แถมยังย้ำกันอีกว่า นอกจากความน่ารักของสุนัขสายพันธุ์นี้แล้ว เจ้าปอมปอมก็ยังเป็นสุนัขที่มีชีวิตชีวา กระฉับกระเฉง กระตือรือร้น ไม่ต้องห่วงการพาเขานั้นไปออกกำลังกายมากนัก และยังเป็นสุนัขที่มีขนยาว แต่ไม่ได้มีข้อเสียในเรื่องของกลิ่นตัวมาก จนกวนใจเจ้าของครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ ห้า สุนัขยอดนิยมที่ทั้งดูแลง่าย และก็ยังสามารถปรับตัวตามสภาพอากาศได้ดีอีกด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะครับ และบอกเหตุผลด้วยว่าชอบเพราะอะไร สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ